น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ลั่นข้าพเจ้าไม่เคยต้องการผลประโยชน์จากใครทั้งสิ้นค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องสำหรับ FC น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะ ช่วงนี้หลายๆคนก็พอสิฮู้อยู่ว่าฮักแพงเนี่ยเหมือนจะเจอมรสุม เหมือนจะเจอดราม่ากระหน่ำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่บ่ว่าผู้บริหารสิโพสต์อิหยังกะโยงมาใส่ฮักแพงเบิดนะคะบ่ว่าสิเป็นบอสโจโพสต์เฮียน้อยโพสต์กะโยงมาใส่ฮักแพงเป็นปมดราม่า ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะก็กลายเป็นว่าทุกอย่างมาตกกับเด็กคนเดียวที่พยายามหาเงินอ่าพี่น้อง พยายามหาเงิน พยายามสร้างทุกอย่างมาเพื่อครอบครัว คนที่บ่มักก็คือบ่มัก บ่มักก็คือบ่มักเลย สาปบ่หยุดบ่หย่อนนะคะ ไม่ว่าฮักแพงจะทำดีแค่ไหนก็ยังมีคนมาคอมเมนต์ไม่ชอบ ตาแข็ง เสียงแข็ง นิสัยไม่ดี ขี้อิจฉา นู่นนั่นนี่ ซึ่งน้องก็บ่เคยออกมาตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ตามแต่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้องก็อยู่ในส่วนของน้อง เฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงานนะคะ หาเงินก็คือหาเงิน ภายนอกก็ดูเป็นเด็กน้อยที่มีพัฒนาการอ่าสำหรับคนนอกจั่งสาวเนยได้เบิ่งเนาะ เพราะว่าก็บ่ได้เป็น FC ลึกซึ้งขนาดนั้นก็บ่รู้ว่าสำหรับฮักแพงน่ะ ข้างในเป็นยังไง แต่ข้างนอกเราเห็นก็เห็นแค่ว่าน้องเป็นคนตั้งใจทำงานทำมาหากิน โดยเฉพาะบ้านฮักนะคะก็สนับสนุนน้องดีอีหลีบ่ว่าสิเป็นอิหยังนะคะ เห็นเลื่อนไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งฮักแพงได้เว้าถึงพ่อฮักแม่ฮักบอกว่า ยอมใจพ่อๆแม่ๆอีหลี เพราะว่าบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นเป็นบ้านฮักเล็กๆที่อบอุ่นมากๆนะคะเฮ็ดให้น้องเนี่ยกล้าที่จะสู้ที่จะยืนหยัดอยู่ในอ่าเวทีแห่งนี้อยู่ในแบบสโคปงานแห่งนี้กล้าเฮ็ดกล้าสู้กล้าชนกับปัญหาดราม่าต่างๆ ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็เห็นน้องน่ะโพสต์หลายครั้งมากๆนะคะ โพสต์ยาวเลยแหละค่ะพี่น้อง หลายสตอรี่แล้วก็หลายสเตตัสนะคะ เป็นการโพสต์รัวๆ ซึ่งหลายๆคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กน้อยคนนี้ฮักแพงวรัญญาภรณ์เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องก็เห็นอยู่ว่าโพสต์ถึงตื่นขึ้นมาหายใจสู้ต่ออ่าได้รับกำลังใจจากพี่ๆพ่อๆแม่ๆแค่นี้หนูก็ยืนได้แล้วค่ะ พอต่อมาเนาะก็เห็นมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นแชร์โพสต์สีดำเป็นแชร์โพสต์ในมื้อวานที่ผ่านมานี่เองค่ะพี่น้องค่ะมีการแชร์บอกว่า ข้าพเจ้าผู้ที่พบเจอแต่เรื่องแย่ๆมาตลอดทั้งปีอ่าตลอดทั้งปี เหลืออีกแค่สองเดือนสุดท้ายของปี ก่อนสิ้นสุดปีข้าพเจ้าขอภาวนาให้ตัวเองกลับมาสดใสกลับมายิ้มได้ แล้วมีความสุขเหมือนอย่างที่เคยมีนะ และน้องก็แชร์ไปแล้วอีโมจิก็คือการพนมมือมันอธิษฐานอะไรสักอย่าง หลังจากนั้น FC ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายบอกว่า พ่อผู้กองนะคะ ก็เป็น FC บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้อีหลาผ่านพ้นไปได้ดี สิ่งไหนไม่ดีต่างๆเข้ามาทับถมก็ขอให้มันมาลายสิ้นไปนะคะ FC ก็คือดีมากๆ พี่เต้ยก็เข้ามาให้กำลังใจ และต่อมาไม่นานนะคะ ก็เป็นโพสต์ถัดมาน้องก็ได้มีการแชร์โพสต์เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสตอรี่สีดำเช่นเดียวกัน ก็ได้แชร์ว่าข้าพเจ้าผู้ไม่เคยต้องการผลประโยชน์จากผู้ใดทั้งสิ้น นอกจากความจริงใจที่มีให้กัน เนี่ยนะคะพี่น้องก็เป็นโพสต์ที่สาวเนยได้ขึ้นไปต้นคลิปว่า ข้าพเจ้าเนี่ยเออฮักแพงเนี่ยฉันไม่เคยหวังผลประโยชน์จากใครทั้งสิ้นนอกจากความจริงใจที่มีให้กัน ทุกอย่างทำมาก็เพื่อหาเงินนั่นแหละค่ะพี่น้อง และ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เวลาจะเป็นตัวจัดสรรว่าใครคือมิตรแท้ ใครคือมิตรเทียม เดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ที่ได้มอบหมายเต็มที่สู้ๆอ่าหลายคนก็ว่าจังซี่ค่ะ และคนก็เข้ามาบอกว่าเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่าง บอกเป็นคำเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง เวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างให้เห็นเองว่าฮักแพงอะสู้แค่ไหน ต่อมาน้องก็มีการแชร์อีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แชร์อ่ามีแชร์ล่าสุดที่ได้เห็นก็เหมือนจะเป็นโพสต์เศร้าๆซึมๆเหมือนกันเนาะสำหรับล่าสุดในคืนนี้เลยน้องก็ได้มีการแชร์ แล้วก็แคปชั่นที่แชร์ออกมาก็บอกว่า ถ้ารู้สึกตัวเองเหนื่อยอย่าลืมที่จะพักผ่อน หาของอร่อยๆไปเที่ยว save ร่างกายตัวเองบ้าง เพราะในวันต่อๆไปเธอยังต้องเจออะไรอีกมากมาย รักตัวเองด้วยนะ น้องฮักแพงก็บอกแบบนี้ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะคะ FC บ่เคยไปไสเลยค่ะพี่น้อง ดีแล้วจะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะขึ้นเหนื่อยก็พักนะคะ หายเหนื่อยค่อยเดินทางต่ออ่า FC ก็ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็หนูเดินทางมาไกลแล้ว มุ่งมั่นเดินเส้นทางความฝันของตัวเองให้ดี เชื่อฟังพ่อแม่สักวันหนึ่งจะสวยงามนะคะอ่าคนก็เข้ามาให้กำลังใจรักตัวเองให้มากๆสำหรับน้องฮักแพงเนาะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าฮักแพงเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบใส่เด็กอายุเท่าๆกันที่บ่แม่นฮักแพง แล้วมาเจอผู้ใหญ่ เป็นหมื่นเป็นพันมารุมด่า อ่า พี่น้องบ่ว่าสิเป็นไผก็ตามแต่นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างในอายุที่สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย อ่า สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย มีคนมารุมด่าไม่เว้นแต่ละวัน คลิปฉันรูปฉันไปโผล่ตรงไหนก็มีคนมาด่ามาสาปไม่ชอบเด็กอย่างนั้นอย่างนี้ สารพัดสารเพคำพูดทุกอย่างมาจากปากผู้ใหญ่ อ่ะพี่น้อง โอ้ยแม่นสาวเนยก็รับบ่ได้ขนาดทุกวันนี้ทำคลิปทำข่าวเนี่ยพูดตรงๆ บาง FC บางคน บางวง บางหยังก็ตามแต่ เจอ FC ปสดเขามาด่าทักมาด่า ขนาดสาวเนยอายุ ยี่สิบสอง จะ ยี่สิบสาม แล้วยังรู้สึกไม่ดี ยังรู้สึกแบบบั่นทอนในการทำงาน ไม่แปลกใจที่น้องฮักแพงจะมีความรู้สึกเช่นนี้ แต่จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้อง แต่ก็เห็นว่ามาลัยจากบ้านฮักก็ยัง support น้องอยู่เสมอมา อ่า พี่น้อง เพราะว่าก็เห็นมื้อเช้าน้องก็โพสต์คือกันนะคะว่า ขอบคุณมาลัยเดินทางเช้านี้นะคะ สองหมื่น คะแนน หนูขอขอบคุณทุกๆความห่วงใยความเมตตาหนูมาโดยตลอด ขอบขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกคนนะคะ ที่ยังอยู่ข้างหนูคอยเชียร์คอยสนับสนุนทุกอย่าง หนูขอให้พ่อๆแม่ๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ผู้บริหารที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ที่ได้มาทำตามความฝัน พ่อโจแม่นุช พ่อนนท์แม่บี พ่อนอย ย่าสุภาพ พ่ออำนาจ และผู้บริหารวงสาวน้อยทุกคนจ้า คืนนี้เจอกันหน้าที่ว่าการอำเภอรัตนะจังหวัดศรีสะเกษมาหาอีหลาแนเด้อนะคะ ก็คือคืนนี้เราเจอกันได้ศรีสะเกษก็ไปให้กำลังใจน้องเยอะๆอยู่หน้าเวที แต่ก็เห็นว่า FC มาโพสต์ว่ามาไล่มาไล่หาหมื่นหาพันคะแนนนะคะถ้าจำบ่ผิดจั่งใดก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ ให้บางคนก็ให้กำลังใจด้วยข้อความ บางคนให้กำลังใจด้วยเงินด้วยสิ่งของ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะให้กำลังใจแบบไหน แต่สุดท้ายก็ต้องให้กำลังใจน้องฮักแพงนั่นแหละ เพราะว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้น้องผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะก็ยอมรับอยู่ว่าเก่งอีหลีสำหรับเด็กน้อยอายุส่ำนี้ที่ต้องมาแบกรับภาระงาน ภาระ อ่า ดราม่า ภาระต่างๆนานาที่เกิดขึ้นน้องก็ต้องแบกรับคนเดียวเลยนะคะ จั่งใดก็ฝากไว้นำ ฝากพ่อๆแม่ๆช่วยเป็นเกราะช่วยน้องนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ใกล้น้องว่าจะเป็นครูเต้ยแม่ติ๋มก็เชื่อมั่นว่าดูแลน้องได้ดี แล้วก็ support น้องได้ดีนะคะ ไม่งั้นน้องคงไม่ยืนอยู่บนดราม่ามาได้เยอะขนาดนี้นะคะ จั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับประเด็นนี้ค่ะ